Let it go Let it go คิดถึงกันไหมครับกับ Elsa อาหารสีฟ้า คลิปนี้นี่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆพอติมาทำกับอาจุมานนามิและโอป้าทัชชี่ความสนุกความแปลกใหม่ของอาหารสีฟ้า Elsa ที่น่าตะลึง รวมถึงพลังพิเศษที่มีกดติดตามช่องขันติและทั้งสองช่อง และที่สำคัญกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามหมื่น ไลค์ที่จะได้กลับไปทำอีกนะครับ ไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ โอมเพียง ทุกคนครับ ใครชอบ Elsa แอนนา Let It Go แบบ Frozen กันบ้างติชอบมาก ๆ เลย อยากเจอมาก ๆ ติมีแค่ตุ๊กตา Elsa ตุยแล้วครับ <laughs> Elsa กับแอนนานะครับ ติชอบพวกเขามากเลยครับ พวกเขาน่ารักมาก อ่ะอ่ะแอนนาประกอบ อุ๊ยขาแอนนาสวยมากเลยครับนะกดไลค์คลิปนี้นะครับ ว่า Elsa จะโผล่มาไหมนะครับ โอเคครับดื้อเพลงแปลกๆ ติอยากเจอ Elsa เลยเธอ
Let it go เป็นไง ฉันคือ Elsa ที่เธอใฝ่ฝัน
คอยมันหายไปคอยมันหายไปคอยมันหาย
ไม่อยู่นี่
อันนี้อันนี้ Elsa จริงเหรอครับ
ใช่เนี่ยแหละ
Elsa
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 ดูดูดูมีเอฟเฟกต์ด้วย
โอ้โอ้โห โอ้
คนตัดด่าแล้ว
ตัดต่อด่าแล้วเออ Elsa ยินดีต้อนรับ Elsa ทัชชี่ครับจากโอป้าทัชชี่ งั้นเดี๋ยวเราจุดเค้กแอนนากันนะครับ มีธูปไหมฮะ
มา ทูบเลยเหรอเดี๋ยวแอนนายังไม่ใช่ผี
อ๋อเหรอโอเคแอนนาแอนนาแอนนาเบลแอนนาเบล
เดี๋ยวไม่ใช่แอนนาเบลคนละคน เนี่ยมาแล้ว
Do you wanna build a snowman?
เดี๋ยวนะ ฉันว่าเราเอามาแอนนาแล้วล่ะ
แม่ทำไมอะไร น่ากลัว
แอนนานี่เหมือนแบบจะเตรียมไปนอนบนเครื่องบินหรือ
ไม่ใช่ อ๋อนี่คือนี่นี่คือน้องสาวของท่านเหรอครับ
รถทัวร์อะไรเนี่ย
Elsa
ไม่ใช่
ปกครองไม่ใช่ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งทะเลาะกันและวันนี้นะครับแอนนาของเราคือพี่น้ำหนึ่งช่องอาจุมม่าน้ำมี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยติดมีทั้งเอลซ่าแล้วก็
แต่ว่า Elsa มีของมาฝากด้วยเดี๋ยวเสกก่อนนะ
อะไรครับ โหยาวมากอ๋อจะจะ
เฮ้ยในเรื่องมันต้องมีโอลาฟ
โอลาฟ
อ๋อ
อันนี้โอ
อันนี้โอวัลตินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดคำนั้นค้างไว้นานนะอย่าซุ่มเสี่ยงนะ
ว่าอะไรอ่ะโอลิแฟน
หรือว่า
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีติดตามช่องยูทูบของเราทั้งสามคนด้วยนะครับให้เป็นเป็นแบบสิบล้าน sub สิบล้าน sub สิบล้าน sub ไปไว้ เราจะมาทำการกินของที่เป็นแปลกๆจาก Elsa ตามคงจีนอ่า
ตามคนจีน
ใช่รอบที่แล้วเนี่ยเรากินหัวพงหัวแพะอาจจะแบบดูแบบน่ากลัวไปหน่อยแต่รอบนี้เราจะมาแบบสายแบบว่าของแปลกสวยๆงามๆอันแรกเปิดตัวมาเลยครับกับนี่เลยสายกินได้อากาศเป็นคนละเส้นนะครับมาแบ่งกันทำงานหากินครับ
ฮะ
ไม่น่าใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เหรอ
ลอเล่งอันแรกนะครับจะเป็นนี่เลยเค้ก
เค้กสวยมาก
ยังไม่มารอให้วางก่อนใจเย็นและนี่คือทุกคนตาดา
เฮ้ย
เฮ้ย Elsa
และนี่คือ Elsa กินได้ทุกคน
เฮ้ย
Let it go
เมื่อกี้หยิบมาจากตรงนี้เลยเพิ่งคลอด
ใช่ ไม่ใช่ครับอันนี้มันจะมา
Elsa น้อย
อ๋อ
เราจะเอามาเสียบครับ
อ๋อ
เอาลงไปแบบนี้เลย
อ่าเฮ้ย
นี่น่ารักอ่ะตัวแบบกระโปรงไม่
ใช่
balance เลยอ่ะ
เอลซ่าเวอร์ชันใส่กระด้งปะ
อันนี้อันนี้เอวใหญ่
อ๋อเอออันนี้ไม่ใช่
เอวใหญ่
เอวไม่ซ่า
เอล เอลเอลเราจะราดครีมลงไปครับทุกคน
อ่า
นี่คือครีมที่เราจะราดครับ Elsa ครับใส่กกนให้ผมหน่อยครับ
กกน
กันไกรน้อยครับกันไกรน้อยไม่ใช่กางเกงในครับ
อ๋อ มีกลิ่นนะดมไม่ดี
เอลซ่า ปลาเค็มอ่ะเราจะแบบว่าให้แอนนาเป็นคนราดครับ เอาเลยครับแอนนาเบล
You wanna build a snowman
เราจะยกเลยนะครับ
เดี๋ยว แอนนามีความฟุ้งฟิ้งและเวทมนต์มา
โอ้กระเป๋าใส่ลงไป
เพื่อความแบบ
ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังนะข้างในอาจจะเป็นวิญญาณผีหลอกวิญญาณล่อนก็ได้
เหรอครับ ทุกคน โอ้
เฮ้ย
นี่อ่ะเป็น glitter เดี๋ยวให้ Elsa แอนนาเสกผงลงไปเลยนะครับ
เพื่อความ snow ค่ะทุกคน
ว้าวว้าวไม่เยอะนะครับฟันฟันฟันฟ้านะครับฟันฟ้าเลยนะฮะนี่ โอ้ตอนนี้ไม่เหมือน
มา
Elsa เหมือนพวกเราเป็นพ่อมดแม่มดกำลังปรุงยา
มาแน่
ตอนนี้อุ้ยวัน
Do you wanna build a
ว้าว
สวยมาก
โอ้
สวย
มานะ
โอ้ยด้านในมีเลือดด้วย
เฮ้ย creamy มาก
นี่
Elsa มีปจด
อ่ะไม่ใช่คือพูดจะกินไม่ลงเลย คลิปนี้เป็นคลิปแบบ
อร่อยอร่อย
อื
อืม
ม
อร่อยมาก
บอดีให้ดู นี่ นี่ เป็นแบบว่า เค้กแบบสตรอเบอรี่ซามาติดเอลซ่ากิน Elsa หรอกติขอกินแขน Elsa ก็พอ
โอ้ย
เออ
เจ็บ
จริงเหรอ
รู้สึกเจ็บ
อุ้ยอ่ะพี่เอาแขน อ่ะเดี๋ยวผมหักให้ครับ
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยดังโกกเลย
อุ้ยเอาก๊อปเลยอ่ะ
เอ้ย
โห Elsa ครับทำไมคอยาวจังอะวันดูดิไป โอ้
อะไรอ่ะ
งุบงุบงุบ
เบามากเลย
กับเนา
เบาเบาเลยเบาว่า อะไรต่อไปนะครับคือคืออะไรอ่ะ Elsa แนะนำเป็นไรอ่ะ
อุ้ยเป็นไร
ปวดหรอ
เดี๋ยว
เข้าห้องน้ำไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ท้องท้อง
Elsa ท้องเอากรรไกรมา
อืมเดี๋ยวอันนี้ก็บ้าที่เหลือเกินอย่าแบ่งให้
ดมกับดมดม
แตงโมแตงโม ทำไมต้องดมทำไมทำไมต้องดมอ่ะเพราะพี่เขาชอบดมกันเหรอ
อื
สองสาม
เหมือนจะแรงนะเมื่อกี้ตอนแรก เออ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ก็ เสกให้หน่อยครับมันเป็นสีแดงเห็นไหมดูดิแดงแป๊ดเลย
อะไรก็กูเนี่ยอะไรก็กู
เอา Elsa มีพลังคนเดียว
เออใช่คนอื่นไม่มีพลัง อดกินเลย
หลบลิขสิทธิ์เนี่ย Let it go Let เฮ้ยมันจะเป็นจริงๆไหมแอนนา
อ๋อ มันจะเป็นหรอ แตงโมหิมะ
Elsa มีไข่ด้วยไข่กรอบไข่มันคือเม็ดแมงรัก
อะไร เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อให้ไอ Elsa ให้ให้
อ๋อ โอเคเอลซ่านี่ก็เบาหวานไม่หยุด
อ่า มาครับแข่งกันกินหมดก่อนชนะ
โอ้โห
เปรี้ยวมาก
บอกแป้งในปากด้วย
มันดูฮาวายอ่ะ
ที่เอารกจากเด็กเนี่ยเอามากั่นแล้วให้เขาเป็นเนื้อเยื่อของเจลาติน
เออ
เราเล่น <laughs> อันนี้คือวุ้นเหรอและตอนนี้เมนูต่อไปของเราเค้กอีกแล้วแต่ไม่ใช่เค้กธรรมดาเพราะนี่คือ เค้ก
ทำไมเสียง
ยังไม่มีอะไรประดับครับเพราะจริงๆแล้วเราต้องถอดมาจากขา Elsa นั่นก็คือราวท้องรองเท้าไม่ใช่มันเป็นรองเท้านั่นแหละแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ Elsa ขโมยมาจากซินเดอเรลล่า
เอ
ทำไมเอล
และ
๊ะ
ซ่าเป็นคนแบบเนี้ย
นี่ก็คือ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไม Elsa เป็นขโมยรองเท้าซินเดอเรลล่า
โอ้ฉันขโมยทุกอย่างผัวฉันขโมย
อ๋อไปแล้วนะแอนนาแฟนเธอเรียบร้อยแล้วนะ Elsa ว้าว
สวยงาม
เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนานที่เราจะได้กินรองเท้า Elsa
อืม
มันเป็นเมนูที่ที่ดีใช่
ถอดมาจากเมื่อกี้
เออแอบรู้สึกแบบ
ไหม อ่ะมีอะไรอ่ะ Elsa เรามีอะไรที่แบบว่า splash splash แบบอร่อยแบบเป็นแบบมันเยลลี่เยลลี่อะไร
สเปซเลยนะ เจ๋งๆเลย
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตายละเครียดเออ Elsa
เป็นไง
ตดเอลซ่า
นี่มัน ขันติเจลลี่องุ่นเขียว oh my god
ของดี ของดี
oh my god อันนา อ่ะเดี๋ยวให้เธอจิ้มใส่
เอานะ
เขาไม่จิ้มทีละคนเหรอ Elsa ก่อนเลย โอ้
เต็มหน้าเลย
อ่ะทีนี้นะครับน่ากินไหมครับและนี่คือ คืออะไร
อ่า
ให้ทุกคนตั้งชื่อเค้กนี้ ชื่อว่าอะไรดี
น้องในรองเท้า Elsa
ของโปรดเขา
กินมาก
วันดูที่ไป
อืมเด้งมากเลยอ่ะ
หอมน้ำผลไม้มาก
แบบมากมาก
เปรี้ยวหวาน
เอาวันจูคอ
ยังยิงยาวดีกว่า
อ่า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ พลังอ่ะ
ไปเลยแล้วกัน
โอ้ โอ้
นี่อร่อยสุดเลยเนี่ย
ตรงส้นเหรอ กินส้นโอ้ เรียบร้อย
ดูกรอบ
อันนาเริ่มหิวแล้วล่าสุดเฮ้ยปึ๊บจบแล้วนะ ใจเย็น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  อืมพอกันเลย เดี๋ยวเป็นวันเกิดของผมพอดีครับ ดีใจมากๆที่ Elsa และแอนนามาหาผมในวันนี้ ผมจะทำการเป่าเทียน แล้วก็เลี้ยงเค้ก Elsa และแอนนาครับ Happy birthday
โอ้ยไอวะเอย
พี่เอหิวแล้ว
กลับบ้านแล้วล่ะ
ไม่ยังไม่
ไม่จบเพลงเลย
หมดอ๋อ
เดี๋ยวทานเค้กที่ผมตั้งใจทำกันก่อนนะครับ
เราว่าเราต้องไปแล้วล่ะทัศ
อย่าเพิ่งไปก่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
แบ่งๆกันกินนะครับ มันจะได้เยอะๆอืม
จบเป็น ซอยจุอะไรนะ
อืม อื
อืม
อื
ม
ม
ผมเอาออกมาบ้างอืมนี่
โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงขวดน้ำใช่ไหมอันนี้นะครับเราจะใช้นะครับรังแคของ Elsa
เอาเอาเอาแอนนามาก็ได้นะรังแคอะไรเยอะแยะเลย
ไม่ เออ เราจะใช้แป้งมันนะครับ ที่ไม่ใช่แป้งเราการนะครับ เราจะเทตัวแป้งมันนะครับลงไปนะครับ
อ่า
นั้นนะครับเราก็ใส่นะครับ
อุ้ย
โอ้ทุกคนได้เห็นความความเย็นไหมโอ้ไอแบบว่าออกมาเลย
พลังพลังพลัง
ว้า
เดี๋ยวเราก็จะกรวดน้ำนะครับ
ว
อ่า
ทุกคลิปจะไปกรวดน้ำโอเคทีนี้เริ่มหนึ่งคนได้เลยครับ โอ้ ใส่สลับไปดู อันนี้คือ
ใส่เพิ่มไปหน่อย
เอาเลยปะ
กระทั่งมันเดือด
ใส่เพิ่มไปหน่อยปะ
บางมันใหญ่ มาเลยครับแอนนาเทลงไปได้เลยครับผม Elsa เสกครับ Elsa เสกแล้ว ได้แล้วครับได้เลย
มันยืดยืดเลยทุกคน
เย้ Elsa เก่งมาก
ขี้มูกฉันเองแหละ
Elsa เสกให้มันหายเย็นร้อนได้ไหมเย็นเจี๊ยบเอ้ยร้อนย้อนจีเลยนะดูควันดิ เอาแล้วนะเราจะราดลงไปแบบนี้
เฮ้ย
แต่งครับ
หั่นแล้วใส่ได้เลยเหรอ
ฮะ
โรยเลยให้แบบมีความแบบเขาเรียกนะเล่น
อะ
นี่น่ารักอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกวีเกวีหั่นนิดนึง
ใส่เลยนะ
Elsa ครับสลามกินได้ทุกคนนี่เห็นไหมแบบสวยงามแบบนี้น่ากินมากๆเลยครับ ทุกคนดูสิสวยมากๆใช่ครับลองตักเลย
มันจะยืดเหรอ ไหนดูดิ
ตอนนี้เหมือนฉันแบบมาเลี้ยงต้อนรับ Elsa กับแอนนา
อุ้ยมันมันยืดขนาดนี้อุ้ยมันมันยืดขนาดนี้
น่ากิน
มันยืดมากเลย
โอ้โห
อืม
อืมมันนุ่มๆอ่ะ
อืม นี่ทุกคน
อร่อยนะทำเป็นเล่น
มันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆลื่น
ใช่มันนุ่มๆแบบยืดๆนะทุก
เปรี้ยวๆหนึบ
ๆใช่แต่ถ้าใครอยากกินแบบนี้นะครับแล้วแบบว่ามันมีเซตทำอยู่นะครับนั่นก็คือโมจิของโอป้าจูมานั่นเองนี่เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลยครับใครอยากได้นะครับไป search หามีช่องทางไหนบ้างครับ
คน ใช่แล้วค่ะ โมจิหม้อร้อนค่ะซื้อได้ที่ Shopee นะคะโอปป้าอาจุม่ามีหม้อเลย
แล้วก็จริงๆเขาไม่ได้มีแค่โมจิเขามีบราวนี่ด้วยทุกคน
ใช่แล้วแล้วก็จะออกมาอีกสองอย่างนะคะทุกคนเตรียมตัวรอดูเร็วๆนี้
เว้ยรออุดหนุนเลยนะครับก่อนเลยนะครับวัน
ๆทำไมรีบเก็บเลย
อ่ะ Elsa ฝากช่องก่อนครับ
โอป้าทัชชี่นะครับผม
โอเค บ๊ายบาย ไป Elsa ไปแล้วครับ
อันนี้แค้นเลยหรือเปล่า
เอาเปล่านะครับ แอนนาครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากช่องด้วยครับ
ฝากช่องอาจุมม่านามี่ด้วยนะคะทุกคน
อย่าลืมไปดูครับไปบอกคลิปกับช่องพี่น้ำมี่ด้วย กับช่องพี่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้ อ้าวทำไมรู้ตัวหัววะ